สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องครีมสลัดนังกาเด้อพี่น้องมาในซอครีมอยู่เฮือนสะแหละเนาะ กำลังสิไปแต่งหน้า เก่าผมพี่น้องเฮาสิไปถ่ายไปถ่ายนางแบบไปถ่ายพรีเวดดิ้งเด้อพี่น้องเฮาสิ ออกภาษานี้เฮาสิแต่งงานแล้ว <laughs> ก็หยอกพี่น้อง เดี๋ยวถามติดตามกันเด้อสักครีมมาฝากบอกดอก <laughs> ตอนนี้เรากำลังสิไปถ่ายกิตตามหงน้ำสะแหลก่อนพี่น้อง สิไปแต่งหน้าเก่าผมใส่สุดไหมเนาะ เดี๋ยวสิมา ให้พี่น้องติดตามน้ำหลัง ติดตามตอนต่อไปเด้อจ้า <laughs> ตอนนี้ขอกันอยู่ในหนาสดก่อนพี่น้องสักทีพักอาบน้ำแล้วบ่ได้แต่งหน้าบ่ได้ทาหยัง ว่ากับพึกๆอยู่พี่น้อง <laughs> กินตำฮุงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือหมักดิบใหม่เนาะ
นี่นี่นี่
พี่น้อง
เมื่อยเนี่ย
เพิ่นไปเฮ็ดทานซื้อทานซอยนี่เด้อ
เอ๊ะเมื่อยว่ะ
เอาแล้ว
บอกให้จองไม่รอด
พี่น้องอาจจะแหล่เพิ่นไปเฮ็ดทาน
ประมาณพันป้ายสอบกู
เดี๋ยวสิ ขายสองละร้อยบาทเท่านะส่งขามไทย
โอ้สอบรอดได้
ส่งขามไทย
สอบละพัน
มาเด้อมากินตำหมกฮุงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือหมักกระถิน
สอบรอดได้สอบละพันบาทพอ
อันนี้ก็ข้าวปุ้นเด้อจ้าพี่น้อง
เอาเด้อพี่น้องเด้อ กินสมตำ
เค็มแล้วจ้ะ
นั่นแหละตาม
สมตำไม่ได้ยิตำบุ้งเนาะ
นั่นแหละตาม มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคน
อืม พี่ก็หมักใหม่มากระชิ้นพี่เนาะ
ผมมันโหดมาก
ลมหัวลมออกแล้วสิลมเลยยังเนาะ
สิโลกไม่สิโต๊ะ <laughs> คือเขาคือ
ฝนตกมือพี่น้องเมื่อยนะ
ปืนเกี่ยวขาวแวกมือบัง
อืม
เกี่ยวเขาจ้ะ
น้องแกน
น้องแก
จ้ะ
แต่งแล้ว
อืม
เพราะว่าเขาก็ได้ส่งหามือต่อมือตัว
เข้าไปเกี่ยวเขา หมู่ข่อยว่าเข้าไปเกี่ยวเขา
Hello Thailand
สองคนเดี๋ยวไฟจะเป็นสางคนนี้เนาะ พี่น้องตอนนี้กำลังมาหารเสริมสวยเด้อจ้า เดี๋ยวสิแต่งงามๆไปหาผู้บ่าวบอก
ไม่มีค่ะ อยากมาเล่นไม่ถึงกัน อย่าว่าลงยูทูบนะ
<laughs> ก็จะได้หัวบนมือเออเรายูทูบ สวัสดีบ่แหละ
โสดโสดซิ่ง
ใส่กระพงนะ นี่เด้อจ้าสิแต่งหน้าให้สักครีมพี่น้อง ฮักกีตำฮุงแล้วฮันนี่ อืม
ช่วยหนาวที่
มาลุ้นกันว่าสิงามอยู่บ่พี่น้องตอนนี้หนาสด ถ้าเฮาแต่ออกมาสิงามอยู่บ่เนาะ หมันใจอยู่บ่แหละ หมันใจต้องงามเนาะ <laughs> ปาด อันนี้คือสร้าง
หกร้อย
นะจ๊ะ
อืม
อืมหกร้อย
กระบอกเนี่ยบอก
ของแท้
ของแท้
อืม
กระบอกเนี่ยบอกว่าในนี่สร้างสามคน
สร้างสามคนพี่น้อง
ย่อม ย่อม
อันนี้ไก่แค่ซอครีม
คนมีหอเพียง
อืม
ทางนี้อยู่บนเนื้อทางนี้อยู่เนื้อสุด
อ่านบอกเป็น
กูนี่เจ้าของหาดเด้อคนนี่เด้อ
สวย อืม โดย
เจ้าของหาดเพิ่นมายืม
เยี่ยมได้แหนบตัวไหนย่อมย่อมแหนบตัวเด้อ
ยืมห่าน ยืมสถานที่มันกวางควงพี่
เพิ่นมายืมหาด
แหนบตัวเด้อ
น้องมันแจ้ง อืม
เสืออ่อน
ไอ้ของก็เสียผัวอะไรด้ะ
แม่
อืม
ยินดีด้วยจ้ะน้อง
จะไปซะ
ฮะ เอ๊ะมาแต่ละสามสิบห้า
ไปกับใคร
เห็นสุดนอน
การคิวก่อนบ่ทวีน่ะ
กันไปซื้อตัวซื้อตัวลายไหน สุดน้องตัว
หาสดเด้อพี่น้องนี่ถ้าเบิ่งว่าแต่งออกมาสิงามส่ำใดเนาะ
ทีเดียว แสนสี่มันลดให้
อืมคือสวยเด้เนาะ
มันก็มีแบบของตัวไหนถ้าอีกกันก็จะเอาสีแบบของตัวแล้วตัวใส่มาบ้านนี่อันนี้
มีเพียแหนบ
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ใส่คอนคอนแทคเลนส์
คอนแทคเลนส์ ขั้นตอนที่สองแท้คิ้ว
คิวไปออกมาแล้ว เอาอีกแล้ว แต่สนุนทั้งหลาย นี่มันคือการให้ลูกไว้นะ
เห็นเนาะ
ลูกไว้
สร้างกันเนาะ
ฮะ
สร้างนะ สวยๆสร้างกันนะ พอสิเกียมพร้อมแน่
ยกกับบ่เอาแล้วนะบ่เอาสร้างแล้ว
เดี๋ยวมันก็เห็นละปะ
เออเห็น
เออเสือกะขาดเถอะสร้างกันนะ
ไปเห็นสร้างเด้อ
เสือแตงตัว
มันลายมันลาย
บัดไปเที่ยวน่ะคือว่า เต็มเย็กแท้
มันหอน
บัดว่าข่าว YouTube เปิดว่าขาดลงยุงตึงยิง
เสือแตง
กระสร้างมาก
เงินปอกกัดบะ
ขันจากอีโตน ขันจากจ้างงาน
จากงานเลยเด้อพี่น้อง
สร้างบันหวยเด้อนี่เด้อสร้างแต่งหนามืออาชีพ
เออขิวข่อยกันออกแล้วก็งามงามเลยนี่ ก่อน
ต้องการคนได้เหลือกรถสร้างสามสร้างนี่นอนอยู่กับสร้างแต่งหนา
สามคน
นี่ก็สร้างแต่งหนา
พัดลมเอามาเปิดให้มันก็ได้บ่เฮ้ย
แต่งให้พี่บอก
อันนี้ก็สร้างแต่งหนาคือกันนี่
โยม โยม พัดลมเอามาเปิดให้ก็ได้
โอ้จากพีตอนนี้ยังเป็นพีอยู่สีแทงเลยคือคนตายเนี่ย
มันตาเกิด
เลี้ยงรองพื้นอีก
สายตา ว่าไว้นอนกลางคืนแล้ว
คอชิเลอร์
คอซิลเลอร์
เลือดตาเสียงเออ
คอซิลเลอร์
แขวแค่นี้ อ่ะลูกหลานดีกันเนาะ
แต่งหน้าไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันเด้อออกพรรษานี่ก็สิเอาผัว
เสียผัวแหละ
<laughs>
<laughs> เสียผัวเขาบอกว่าเอาผัวโลดอะ
โดย
จะบาว
<laughs>
จะมาถ่าเบิ่งถ่ายคลิปเด้อ
เยอะอย่าตากันอย่าตากันเยอะ
จะบาวคือบ่มาก
อย่าตากันเยอะ
เล็กหน่อยเบิ่ง ย้ายมาเสืออยากแต่ง <laughs> ดูไว้นะ นิยม
อืมพูดอะ
นี่นี่ สามคนที่คือกันผ้าแผนเบิ่งอ่ะ
ตัวนั้นท่าแผล
อืมตัวนี้ผ้าแผนสองพัน
ตัวนี้ลูกอันนั้นเด้
ปกติ
ลูกอีเวอร์เด้
ต้องใส่แก้มมาด้วย
โอ้ยแม่แค่คุณ
เออ สิว่าสีเขียว
ติดขากเลยนะ
ออกไปเลยคลินิกอยู่นอกออกไป
โปรโมชั่นเฮ็ดแข้วลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไปไหมมาสิมาโป้งกัน
กำลังสิใช้ตาสองสันพี่น้อง
ตาสองสามมันเสยไปต้องใส่สี
คือผี อืม ตาสองสันเขาก็มีเลยอ่ะเนี่ย
สามารถคุณมือเขาใส่สีนะ
เราต้องไปเห็นตาสองสัน เขาบ่มีแนวเฮ็ด <laughs> ส่วนอยู่สองคนจะมาเฮ็ดได้ได้หลายสดบัดนี้
มันตาคือ มันตา
เกาหลีก็มาเด้อพี่น้อง
กล่องเทพนวลกันนะ แจ็คเมิน
สี่หมื่นปลาย
เห็นเบิด
เป็นมือถูกของคนพี่น้องตอนนี้ก็ยังเป็นนกเขา
บ่แบบนั้นเนาะเฮ้ยกันบ่ใจงานปานนั้นดอก
แม่มาพ่อ
กันจะขึ้นไปนะ
ไม่คีบงานอยู่ฮะ
กันสิดินโตแบบเลิศๆหรอก
แต่คือสองคน
ฉันนอน เอาแบบฟิลแบบว่าเออแบบว่า
ว่าอะไรก่อนผู้บ่าวอยู่แข้งได้ก่อน
หัวพัน
แข้งหัวผ่าน
เออกันสิดินฟิลแบบว่ากันบ่เคย
ไก่แท้แท้
สุดสุดประเทศลาวพี่น้องเนื้อสุดประเทศลาว
ผ่านมือซ้าย บ่เคยผ่านมือซ้ายจักเทื่อนะ
ป้า
มือตัวเอง
ผ่านแต่มือตัวเอง กันเนี่ยมันกอดกันก็สิ สิจับมือมันไหวนะ
ยายาเขาก็จะสิแตก
ตัวสีดีใช่ป่ะ
เฮ็ดตรงแม่มาพี่มาพี่ให้สิซอด
ที่
ฮะ
ซอยตัวนั้นมันบ่บุบ่ตัวหอยนักๆนะ
บ่
กันระยะมันบุมันนี่นะ นักแห้งลิกี่นะ
ทำแต่แต่งคิ้วได้พี่น้อง
ก็กี่ไง
เป็นตาเละงามอยู่บ่บ่เคยแต่งจ้าเทื่อนะ
พระพุทโธ พระพุทธรพระพุทธรได้เลย
ถนนแล้ว
สิแต่งคิ้วบ่บัดนี้
อืม
แต่งคิ้วได้พี่น้อง
โสธรพระพุทธรโสธร
อายุโซทอ
พี่น้องติดต่อเพิ่นได้เด้อบ้านห้วย
เออพระยาโสธร
ติดต่อมาหาสกิมก็ได้
ใครอยู่แบบบ่แต้มลายคิ้วอันนี้เนี่ย
เดี๋ยวสิติดต่อให้
เดียว
คิ้วน่ะมีแล้ว
เดียว
แต่งนิดหน่อยหน่อยอะ
อืม
อ่าทางนี้มันมีแต่ข้ามใช่ไหม ทางในบ่มีข้าม อันนี้นะ
อืม
ดูตีแต่เนี่ยมันทางในบ่มี
เบิ่ง
อยากหัว
นี่กันเนี่ยทางหลังสีพัน
อันนี้ได้ค่ะ
ถ้าเบิ่งบัดแล้วบัดแล้วพุ่นพี่น้องมันสิงามตอนนี้ยังบ่งาม
แต่เนี่ยมันอยู่แต่ทางนอกทางในมันบ่มี
อืม
จูนสองคนนั้น
<laughs>
เออให้เขาเฮ็ดแล้ว
นางแบบคนที่สองได้ที่สามได้
สร้างสร้างเบิดพี่น้องสร้างเสริมสวยเบิดสามสร้างเบิดสามเสี่ยว ติดต่อมาได้เด้ออยู่บ้านห้วยนครไกรสอน แขวงสะหวันนะเขต
นี่
เฮ็ดเด้อแหละเบิ่งเฮ็ดเด้อ โอ้ย คือบ่เข้าไปเฮ็ดรถอยู่ในห้องนะกับผัวน่ะ <laughs>
โอ้
เอ้ยโยม จะเคยออกคลิปข่อยตอนขายเห็ดปวกข้อยไปเบิ่งข่อยแล้วหัวคักแท้ๆตอนไปขายเห็ดปวกเด้เออ
แม่น แม่นสมบั แต่ปีกายพู ปีกายไปซื้อน่ะบ่
อืมแล้วอยู่ในนาให้เดียวเออทางพุ่น ทางมันแก่
มองส่วนในวันเหรอวะเออ แต่ปีกายนะ
เมื่อคืนนี่นะย่า
อืม
อืม
สิบโมงคนมานะ
อืม
โทษแต่แปดโมงนะ
ป่านนั้นสิสวนลงไป
อืม
มันรับแล้ว
ใครโทรมา เป็นนั่นแหละ คิวกันนะตรง เด้อสิลองแบบบ่ลืมคิวออกเด้อ สิแต้มคิว เวลาเราแต่งหน้าเราก็ได้กันคือเก่าพี่น้องกันออกนะ มันหก ดกลายจนหก
ภาวนาคุยใหญ่ๆเด้อกูอยากได้คุยใหญ่
อืม
แต่คุยน้อยๆสนิทเกาะเอง
เพิ่นเออ
โอ้โห
บ่เรียกว่าเนาะ
เพราะนะนี่ก็เอาไปไปเมื่อยแต่แท้
โอ้ย
จากป่านนั้นว่ามาคุยใหญ่โอ้ย
ก็ว่าไปแหละก็ว่าพอมันคือแหละขี้
โดย
ได้มันของหน่อยให้กับบุอันนี้อันเด้
ซาโทรศัพท์ไปเบิ่งน่ะซา
ได้พบกันแท้แน่นอนโลกกับหมาอันนี้น่ากันแนวโลก ขนาดเขาเครียดเขาว่าเรื่องแบบว่ามันนั่นเขาเครียดว่ามันนั่นมันยังเงาะไปเป็นนะ
หึงบ่
อืมแบบมันว่าเป็นแบบว่า ผู้สาวเขาซองนั่นน่ะนั่นนี่แบบว่าอันนั้นมันก็ว่าแบบเอาเอาใจเขานะ
ไฟไปดูสิ เออพอเราหัว มากแห้งเนาะเนาะไอ้พวกเนาะ
แห้ง
มากแห้งสิตายแล้ว
มันตายแล้ว
<laughs> อี
มันมักจะแห้งสิตายแหละ
ผู้มันบ่มากะเฮาก็ฮู้อยู่มันเป็นแนวใดผู้ชายนะสันดานมันนะ
อือ
แบมือขอแต่เงิน
อือ
จะบอกปั๊มน้ำมันนะเบอร์
แม่นแล้ว
เออ อันนั้นแล้ว
ว่าได้ก็ ไปบ้านพักบ่ จะว่า
อืม ขอแต่แต่เงินโทรมาบ่มีหยังอยากได้แต่เงินโอ้
เออมาปี
เว้าคือเพิ่นอันนี้
จะสั่งเนาะ
อืมจะสั่งค่ะ
หาเงินเถอะ
คันถ้าพอใจนี่บ่ขอก็ให้ ให้ไปก็มีความสุขที่
อืม
คนแบบบ่หวังในแต่เงินเฮานะ
อืม
แม่นบ่พง
เออเพิ่นว่าสิลงไปไทยเพิ่นว่าเงินก็บ่มีเอาใบตาดินมาโหลดแต่ว่าก็สิให้จำดอกว่า
ไม่ได้ดิ เป็นมุมเลยบัดนี้
ทำเลยนะ
คันบ่เอาแต่เงิน
ทำเลยนะ
เออ ยืมแหน่เพิ่นว่าสิไปไทยเพิ่นว่าแหละอยู่แต่เฮือ
ขอให้เรื่องผู้บ่าว
ฮะ
หามโทรศัพท์เอาไปหน่อยไหม ไปเบิ่งอยู่นอกนั่นนั่งเล่นอยู่หามใจเย็น
อีอีท่านตื่นแล้วเลย เนาะ อีท่านตื่นแล้ว
จัก ไปส่งหา
คิวค่อยมาส่งกันนะ
มันเอาไปสิเลย
อืม
มันบอกนี้ ส่วนเกินมันไหล
โอ้โหอ้ายนั่นอยู่บ้านได้เลยที่ว่าจะไปนอนหน้านั่นให้บ้านได้ก่อนจะเหลืออะไรแล้ว
คนนั่นล่ะ
บ้านได้ปะ
มันหลายโพด
บ้าน
มันบ่มีความลับไปด้วย
ฮะ
อีบอกเออ
ก็บ่เห็นจะไลฟ์สดนะบ่เห็นไลฟ์สด อ้ายเพียงซื้อแล้วนะ
บอยพ่อว่ามาตรงนี้ บอยพ่อ
โอ้ยบ่
บ้านข้ามเถาบ่
เออเลิกค่ะ
เออโอ้ย
อืม
เออ
ไอ้โหย
เลิกมาแล้วจ้า ตอนนี้อยู่ผู้เดียวตอนนี้
อืม
มีผู้เดียวเรียกร้อนในใจนะโอ้ยเฮ็ดให้สิลืมได้ก็บ่ฮู้
กินแล้วนะ
อะ เจ้าแม่คิวค่ะเขาเรียน แต่มาให้ดำ
บ่อยากมีผู้บ่าวบ่อยากมีอยากเป็นโสดคือตอนนั้น
ขั้นตอนแก้มเลยเด้อโอ้ยแก้มแดง สีชมพูว่าแต่งสีเวียสีสมขึ้นอยู่จ้ะ
ที่สมเหมาะมาตัวแต่ง
บ่ บัดสีสมมันงามอยู่บ่เลย สามสางเลย
แน่มานอน
พอสิใส่สูทสีอันเขียว
แน่หัวไว้
เขียวไปตรงไปอ่อนนะเอาบ่ ชมพูค่ะแหละ
อืม
พี่น้อง
ซื้อแต่สั่งเนาะ
<laughs> จุ่มมึงกี่ปิ๊บปิ้ม ออนเสียง
อืม
เป็นได้พี่น้อง สีบัว
แต่สติ๊กฉันเพิ่งค่อนแล้วปะ
คือได้พี่น้องวันนี้นะ ได้แล้วบอก กำลังเลยแกงอยู่ข้างนี้
อืม
อืม เป็นอ่ะ
สวย
สวยอยู่บ่พี่น้อง
อืม
ฮะฮะไปทีมงานอยู่บ่นี่แน่แน่ งานอยู่ งานอยู่บ่ใช้โทรศัพท์หลาเด้ ย่างเห็ดผมบัดนี้พี่น้อง
จิ๊บกับจิ๊บแท้
เห็ดผมแล้วก็จะใส่ชุดไหมแล้วก็สิถ่ายรูป ไผไผอย่าสนใจหรือว่าสิแต่งงานก็ติดต่อมาได้เด้อ งานอยู่บ่เลย เป็นได้พี่น้องให้เจ้าคะแนนลูกนี่
ๆไม่ทาสติ๊กเลย
พอแล้ว
ยางมาเอาอันนี้บ่
เป็นจังไดพี่น้องงานอยู่บ่บัดนี้นะ ตอนนี้กำลังสิเกาผมพี่น้องแล้วก็ไปใส่ชุดไหมเนาะ
จังไดก็เอาผม
เป็นจังไดคอยสวยบ่สีบัว จักสีเพียงบ่จักละ ออกไป นักตาเพราะว่าบ่เคยแต่งจักเทื่อมีแต่ทากับแป้งแต่ละมื้อนะ
แตงสีโนด
อืม
อันนี้แล้วก็แตงโนด
แม่นเนาะสินุดบัวเนาะ
อืม
หาเปลี่ยน
กะผมมันก็ขึ้นแหละ
แล้วก็สิไปถ่ายรูปบัดนี้พี่น้อง ฝากยินดีนำเด้อจ้า ออกพรรษานี่แหละ มาบอก เอฟซี
คาคาเดา
อืมคาดอกมาลายดอกไก่สองโตไก่น้อย <laughs> เราให้หนึ่ง
เรายาปาปี
ทองห้าบาท
เหลือ เราหาบาทกันเหลือแหละ
แปลงสีนุดบัว จากคนกลายเป็นผีเออจากผีกลายเป็นคนพี่น้อง เบิ่งในคิว นี่จ้า
ซื้อน้ำมันเลี้ยงนะ
เป็นได้พี่น้องไก่เด้อเด้อพงไว้หน่อย
อืมข้างหน้าอันนั้นหน่อยแห้ง
อาสูซีเสีย
คืออยู่บ่พี่น้องขาใส่สุดไหมนะ
บ่ย่าง
เหลือแต่
หาไปหาเรื่องเองมาก
โอ้ยผมสิพี่สิเป็น
ออกมาดูโยม
เหลือเป็ด
บอกกับขามาเหลือกเลยเนาะ
โอ้ย ผัวไปนอนอยู่ไหน
นะ
งามอยู่บ่พี่น้อง
เพราะว่าตัวนี้มัน
อืม
อืมมาสองซีนี่เอาไปเงี้ยแหละ
อืม
ยังแต่กะลีนะกระเทยเมื่อวันนั้น
กำลังสิแล้วเด้อพี่น้อง
เออเมื่อแล้วเฮ้ย มันเมื่อห้ามหนัง
เป็นได้พี่น้องกับผมนั่นนะ เป็นจังได
อืม
สวยอยู่ได้พี่น้องสวยอยู่บ่พี่น้องงามอยู่บ่จ้ะ ไปซีดใส่ผมบ่า
ทำนี่แล้ว
ก็สวยอยู่
สวยอยู่บ่
ตาสวย
ออกไปหลอดตลาดตลาดนัดด้วยเนาะ
เออไปหลอกอะไรนะแตงเนี่ยอะไร
ก็สิกับพี่บ่า
ไปมาจะขี่บ่
งามอยู่บ่พี่น้องหายจักคะแนน
<laughs> มาแต่สกีบบ่
หายจักคะแนน เป็นอะไร
งามละ
ขึ้นอยู่บ่ พออยากแต่งหน้าขึ้นพอแต่งหน้าบ่ขึ้นค่ะ
ไปนุ่งสูทไปลองสูท
ไปนุ่งสูทก็ได้พี่น้องบัดนี้เด้อ
กินก้าวแล้วก็สอย สอยเขียนเก่ากันนะชอบ
สกีบ่เคยใส่ชุดไหมจ้าเพื่อพี่น้อง
สอยเขียนเก่า
ใส่ชุดแต่งงานครั้งแรกเด้อจ้า
สวยได้ที่
งามบ่สีนี่
อืม
สีได้งามข่อยสิใส่ สีนี่เนี่ยหันไอ้ยมเนาะ
อืม
เสือไฮเซา มีสูตรไฮเซากับมีเด้อพี่น้องนี่สูตรน้ำสกีก็งามกัน งามบ่เลยเป็นน่ะ
งาม
เฮ็ดเลย
งามได้ ตางามงามแตกต่าง
ไปต้องการ แต่งงานกับมาหาเพิ่นได้เด้อจ้า
ผมจน
สร้างเพิ่นไปเฮียนไปเฮียนมาใหม่ว่าแต่ก็เฮิดว่าแต่ก็อยาก
อืม
เขาจะเอิ้นว่าแต่ก็จะไปเฮียน ไปเป็นแล้วนะไปไปเฮียนตืมอีก
เรียนเทคนิค
อืมเฮียนเทคนิคพี่น้อง เพิ่นก็สิมาโปรโมทนี่จ้า <laughs> ติดต่อมาหาสกิมก็ได้เด้อทางสอง YouTube ก็ได้ ทางเฟซก็ได้ ถ้าใครอยากเอาผัวเอาเมียก็ว่ากันไปเนาะ อืม ราคาบ่แพงเด้อพี่น้องราคาบ่แพงเป็นกันเองจ้า ถึงใจแต่งให้พี่
คือตอนนี้บอก
อืมแต่งแต่งพี่เลยตอน
แต่แต่นี้มันละเอียด
ได้แบบ
สวย
พอดีใส่เสือนะ ใส่ใส่น้ำยองไม่ผิดแต่ว่าการยังรวงอยู่ดีอะ สีเขียว
มันกับบอลลวงได้
แล้วก็จะใส่แพร่แพร่เบียงแล้วก็ใส่เครื่องประดับ ก็เรียบร้อยแล้วก็ทายไปทายหูไปเลย ไว้เลยเนาะจะมาเป็นเจ้าบ่าวข่อยนี่เนาะ ออกพรรษาเลยเด้อใกล้สิออกพรรษาเลยเดือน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 นี้แหละพี่น้องเดือนสิมานี่แหละ
มันนางอีกทีเชี่ยมันนางอีกที
เดือนนี้แหละ เนี่ยตัวเองเลย ย่านแป้งหนาบ่ขึ้น ก็ขึ้นอยู่เด้อ
ชื่อมันนางอีก
บาย
สวยๆ
สวยบ่
แต่ง
ลองหันนะเปลี่ยนเป็นเป็นคนแล้วเละพี่กับคน
นั่ง
ใส่เครื่องประดับโอ้ยทองเสร็จใหญ่
สิบบาทไม่ได้ซื้อ
เนี่ย
สามแสนสาม
ซึมซึม
ใส่เครื่องประดับกันได้พี่น้อง เอฟ ซี หายใจคะแนนวะ
สีนี้กับสีมันต่างกันเนาะ
ขึ้นอยู่บ่
คืน
ยันบ่ขึ้น อันนี้มีทองมีทองเข้าไปกัน กระเด็นน้อยหนึ่งได้พี่น้องเด่นไปอีก
มีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้
แต่งละล่ะแต่งคนเดียว กับลูกเคยใส่ชุดไม้จากเดียว อย่าอันบ่คือเลยอย่า
หาไปปักใส่แต่ว่าสีงามกว่านี้
ฮะ สีเขียว
ปักดุมใส่เลย
อืม
ปักดุมใส่เสือไปคืออันนี้
สวยบ่พี่น้อง ข้ามก่อยละลายนี่ ประมาณหาสิบบาทในหัวแล้วพอ ใส่เครื่องประดับเข้าไปเป็นได้ไงานดีบ่
สวย
แมงวัน
โอ้ยเมียงวัน
มันตอบแล้ว
เมียงวันตอบว่าสีน้ำหอมอยู่นะ
เดี๋ยวมาใส่นี่
เอาพี่ลูกแฝงเอาพี่
แค้นเธอได้แค้นเธอ สองนิ้ว
<laughs> เฮ้ยเป็นเครื่องประดับซื้อๆพี่น้องมันเป็นข้ามแถดอก เป็นอะไร สวยอยู่บ่พอเขาบ่ควรอยู่บ่นี่ เขาบ่ควรตอนนี้คืออยู่บ่อะไรได้
เรื่องแง่งมาเดี๋ยวแล้วไม่ใช่ เอาจริงแจ้งเราได้ไหม
สวย
ฮะ สวยบ่
สวยจนเป็นต้นบายแหละเดี๋ยวนี้นะบายสี่โมงแรก
โอ้ยคำแล้วไปพี่น้องทายหูกันเด้อจ้า ทายหูก่อน
ปัญหาอื่นเนาะ มันก็สิสแกนเต็ม
คัดจ้า
บอเอาเด็กเล่นไปซื้อมา เพราะว่าเขาไปซื้อสร้างอยู่
คือสแกน
เรื่องมาเสียทั้งพี่ก็ได้
หอนแห้งตอนนี้สิไปปลดแล้วเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวมาเสียทั้งพี่ก็ได้
มากระทายหูบแล้ว
มาปลาอะไร
อันเจอเขาเจอเขาเป็นอยู่คอยเขาบ่เป็นอยู่
มากระทายหูบแล้วพี่น้อง
เออเพราะว่าอย่างมันโตเสียไปตา
พี่น้องตอนนี้ก็สิเมื่อแล้วเด้อจ้ะ <laughs> สิเมื่อเอาอันสุดนี่เป็นรอตลาดเนาะ เป็นไง เอฟ ซี สิว่าเอาผู้ว่าอีหลีหรือบ่แม่นเด้อพี่น้องมาถ่ายมาเป็นนางแบบให้เพิ่นซื่อๆ มาบอกหมอหะมา โปรโมทห่านเพิ่น เป็นแต่งหน้าเนาะจ้ะเพิ่นเป็นสร้างเสริมสวยเนาะจ้ะ เพื่อนไก่สักขีเหรอแต่ว่าขึ้นมาเพื่อนหมู่เพิ่นอยู่บนเหนืออาหาร อืม งามบ่พี่น้อง สกิมท่านไหนเอาผัวเด้อจ้ายังหาจะบ่าวอยู่ <laughs> โอเคสำนีเด้อพี่น้อง เดี๋ยว เอฟ ซี ตกใจ งานอยู่ป่ะจ้าเดี๋ยว เอฟ ซี ตกใจว่าสกิมเอาผัวแท้สกิมท่านไหนเอาผัวเด้อจ้ามามาเป็นนางแบบให้เพิ่นซื่อๆเพิ่นหาอันมาเป็นแบบให้เพิ่นแต่งหน้าเพิ่นถ่ายรูปซื่อๆนะพี่น้องถ่ายรูปลงเพจ <laughs> เออ บาสิเอาผัวอีหลีสิมาแจงอีหลีดอกเนาะพี่น้อง มันในลูกข่อยเออลูกข่อยหายไม่คีมงามอยู่ว่ะตัว บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเอาดู ฝาก เอฟ ซี ติดตามในเด้อ <laughs> บอกกันที่คลิปหน้า เอฟ ซี ติดตามเด้อจ้าบ๊ายบายเด้อจ้าเมื่อก็เดินมาหาหลังหนาก่อนพี่น้องอันทายเออแต่งหนาประมาณสองชั่วโมง อันใส่เครื่องแล้วก็แกะออกวันนี้แล้วก็เมื่อบ๊ายบาย